เนี่ยถ้าคุณทำแบบนี้ทุกวันยังไงคุณก็มีเหรียญเข้ามาแน่นอน 1 โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยู่กันกับแอป xme นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆทำภารกิจ แชร์ Telegram กับแชร์ Twitter ซึ่งทุกคนสามารถเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้ เพราะว่าการที่เรา เล่น F แล้วเนี่ยเราก็ได้รับพลังงานเพื่อที่จะมาขุดเหรียญอยู่แล้วนะครับแต่บางคนนะครับอาจจะแนะนำไม่เก่ง กำลังขุดน้อยก็อาจจะมาทำกิจกรรมเสริมเช่นกิจกรรมในวันนี้ที่ผมจะมาสอนก็คือกิจกรรมการแชร์ไปที่ Telegram แล้วก็ Twitter นะครับใครที่ยังไม่มี Telegram หรือยังไม่มี Twitter ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็ไม่ยากเลยครับเมื่อเพื่อนๆมี2แอปนี้แล้วนะครับผมก็กดไปที่ ตรงนี้ครับหน้าหลักแล้วก็รูปที่มีรูปมือคนจับถุงเงินนะครับกดเข้าไป แล้วก็กดไปที่ global social นะครับตรงนี้ พอกดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้มันจะแจ้งรายละเอียดทั่วโลกว่า วันนี้ ใครแนะนำสูงสุดมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยซึ่งผมก็เคยทำได้มาครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้สู้ไม่ไหวครับเพราะว่าคนเริ่มรู้จักแอปนี้เยอะมากๆนะครับคนเก่งๆเข้ามานะครับผมก็ตกอันดับไปนะครับเพราะว่ามันจะนับเฉพาะวันต่อวันนะตรงนี้นะ ทีนี้มาดูเรื่องของการแชร์ รายวันเพื่อรับ Telegram อันนี้เราสามารถทำทุกวันนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าทำแค่ครั้งเดียวนะเรากดแชร์ไปที่ Telegram ครับ กดเข้าไป มันก็จะเด้งมาให้เราเลือกกลุ่มเลยครับว่าเราจะส่งไปที่กลุ่มไหนสมมุติว่าผมจะส่งไปที่ กลุ่มของ Upline เต้งาน Telegram ตรงนี้ผมก็กดเลือกมันก็จะให้เราโพสต์ก็กดจิ้มเข้าไปเลยครับหรือคุณมีกลุ่มคุณก็สามารถเข้าได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีกลุ่มผมจะส่งลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับ กดคำว่าแชร์ตรงนี้เลยครับพอกดแชร์เสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนกดจิ้ม แชร์ค้างไว้นะครับตรงนี้จิ้มค้างไว้เลยนี่เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นคำว่า copy link นะครับตรงนี้copy link copy เสร็จปุ๊บ นะครับให้คุณกลับไปที่แอปนะครับข้างบนมันจะมีรูปนะครับกลับไปนะครับกดคำว่าตรงนี้ครับ นี่วางมาพาสตรงนี้ได้เลยนะครับก็กดคำว่าส่งนะครับตรงนี้ มันก็บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบทีนี้มาดูของ Twitter บ้าง Twitter ก็กดไปที่แชร์บน Twitter กดเข้าไปครับ พอกดมาแล้วมันก็จะเด้งมาที่ Twitter ของเรา เราจะแก้มันมาเราจะแก้หรือไม่แก้ก็ได้ เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ทุกคน แต่ว่าถ้าอยากเร็วๆก็กดโพสต์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ กดโพสต์เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นว่าส่งโพสต์ของคุณแล้วกดไปที่โพสต์ของคุณประมาณนี้เลยนะครับ ก็กดคำว่า ลูกศรชี้ขึ้นข้างล่างขวามันจะมีลูกศรชี้ขึ้นครับ กดปุ๊บก็กดคัดลอกลิงก์ครับตรงนี้ แบบนี้ชึบแล้วก็กลับไปที่ xme ครับ แล้วก็ วางเลยครับทีนี้วาง นะครับ กด done แล้วก็กดคำว่าส่งครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็รอให้เขาตรวจสอบว่าเราโพสต์จริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้คือเขาจะมาตรวจสอบมือนะครับ หรืออนาคตอาจจะมีการตรวจสอบแบบอัตโนมัติก็ได้ อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับอ่ะโอเค ทีนี้ ให้เรามาตรงนี้ครับ เมื่อเรากลับมาตรงนี้นะครับ ผมให้เรามาทำภารกิจรายวันอีกครั้งหนึ่งภารกิจรายวันมันจะมี 2 อย่างนะครับ กรณีที่เรา อยากจะได้กำลังขุดเพิ่มเติม เราก็มาที่ตรงนี้ครับ Daily Mining Pool กดเข้าไปครับ Get Reward มันก็จะมีให้เรานะครับ ตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่างก่อน ผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ 1. เราสามารถไถฟีด F เนี่ย ก็คือ 60 นาที60 วินาทีก็คือ 1 นาที 3 นาที 10 นาที 20 นาที 45 นาที 90 นาที เมื่อเพื่อนๆเล่น F ครบตามนี้มันจะได้เลยครับ พลังงานก็คือ 100 200 700 1,000 1,100 แล้วก็ 2,000 แล้วก็กดไลค์อีก 20 ไลค์นะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นอีก 5 ความคิดเห็น แล้วก็แชร์เนื้อหาอีก 3 ครั้ง รวมๆแล้วเราจะได้รับทั้งหมดก็คือประมาณ 8,000 Energy เลยนะครับ 8,000 สายฟ้าเนี่ยเห็นไหมครับ 8,000 สายฟ้า ถามว่า 8,000 สายฟ้า มันจะทำให้เราได้อะไรบ้าง 1. กำลังขุดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ xme ที่จะได้รับต่อชั่วโมง เห็นไหมครับ เนี่ย 26.33 ต่อชั่วโมงนะ อันนี้ต่อชั่วโมง นะครับ แต่ถ้า 24 ชั่วโมงเราจะได้รับประมาณ 93 ถามว่าเราสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและมันจะสิ้นสุดภายใน 24 ชั่วโมง ดังนั้นเมื่อครบ 24 ชั่วโมง เราต้องมาทำภารกิจใหม่ การทำภารกิจนะครับ จะทำทุกๆ 7 โมงเช้า เริ่มต้น 7 โมงเช้าปุ๊บ คุณมีเวลาปุ๊บคุณมาทำเลย นะครับ คุณมาทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะรันให้คุณไปจนครบ 24 ชั่วโมง มันก็จะ เหลือพลังงานของคุณก็ศูนย์ใหม่นะครับ ศูนย์ใหม่เลย ทุกวันเลยนะครับ แบบนี้มันจะวนลูปแบบนี้ทุกวัน ถ้าคุณไม่มาเล่น F คุณก็ไม่มีกำลังขุดนะครับ ซึ่งกำลังขุดมันสามารถเพิ่มได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 คุณมาเล่นเองโดยที่ไม่ต้องไปเชิญใครเลย วิธีที่ 2 ได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ เวลาที่เพื่อนเขามาเล่น คุณก็จะได้กำลังขุดทุกวันเหมือนกัน นะครับ ทีเนี้ยวิธีที่ 3 คุณก็มาเพิ่มพลังงานเครือข่ายทั้งหมดเนี้ยเพิ่มพลังนะครับ มันก็จะเพิ่มครับ คุณจะเพิ่มแบบ 100 หรือว่าแบบ 200 คุณก็กดเพิ่มเข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งจาก 2 26.33 ก็เป็น 26.37 แล้ว เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ผมจะเพิ่มจาก การกดไลค์ก่อน กดไลค์ครับ กดไปที่คำว่าไป พอกดคำว่าไปเสร็จปุ๊บ กดไปที่ กำลังติดตามครับทุกคนตรงนี้มันจะเห็นรายชื่อที่คนติดตามสังเกตดูตรงนี้ครับ รูป จรวดตรงนี้มันจะวิ่งครบแล้วนะผมให้ดูก่อน อันนี้คือเราเล่นเล่น F ไถไปไถมานะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับที่มี รูป จรวดยานยนต์นะครับ ตรงนี้จรวดยานยนต์ ถ้าเราครบตาม เวลาที่มันกำหนดเห็นไหมครับ บวกอีก700เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับไปดูก่อน เห็นไหมครับ นี่จาก 26.37 เป็น 26.69 ต่อชั่วโมงแล้วนะ อันนี้คือต่อชั่วโมงนะครับ ทุกคน มันจะได้ต่อชั่วโมง ทีนี้ผมจะทำการกดไลค์ครับทุกคน กดไลค์ครับ 1ไลค์มัน 50 คะแนนเนาะ พอกดไปที่ไปแล้วให้ทุกคนปัดซ้ายก่อนนิดนึง มันจะมีคำว่ากำลังติดตามนะครับ กดคำว่ากำลังติดตามแบบนี้ มันจะเห็นเฉพาะคนที่เราติดตาม ดังนั้นเราอยากติดตามใคร เราอยากจะสนับสนุนใครเราก็ติดตาม ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ติดตามผมมาผมติดตามกลับทุกคนเลย นะครับ กดติดตามครับ1แล้ว1แล้วได้50แล้ว บวกอีก50นะครับ บวกอีก50เท่าไหร่แล้วทุกคน3 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20ครบแล้วนะครับ20แล้ว ครบแล้ว ทีนี้กลับมาดูครับ จาก26เป็น 27.28 เห็นไหมครับเนี่ยกำลังขุดมันจะเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้มาดูในส่วนของความคิดเห็นกดเข้าไปครับ ความคิดเห็นเราจะไปเม้นที่ไหนก็ได้ หรือจะไปเม้นในคนที่กำลังติดตามก็ได้เห็นแบบนี้ โอ้อากาศร้อนๆ อากาศ ร้อนร้อนแบบนี้ ชื่นใจ นี่เห็นไหมครับ อย่างน้อยต้องขึ้นว่า10นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นว่า10ทับ ให้ทุกคนพิมพ์11ตัวขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยๆ11ตัวขึ้นไปนะครับ11ทับ300อย่างเงี้ย กดเข้าไป มันก็จะได้มาอีก200นะครับ แบบนี้ เราก็ไปคอมเมนต์ โอ้ อันนี้ที่ไหนครับ
น่ารักมากเลยครับ
น่ารักเลย
น่ารักจังเลย
ครับโอ้ยน่ากินจังเลยครับ โอเคนะครับ น่าจะครบ5คนแล้ว เราก็ทำแค่นี้พอ กดไปที่รูป อะไรอะจรวดนะครับ กดไปที่รูปจรวดนะครับ จาก27เป็น 27.71 เลยนะครับ ต่อชั่วโมงนะอันนี้นะ ทีนี้มาดูในส่วนของกดแชร์เนื้อหาครั้งหนึ่งอันนี้ก็สำคัญเช่นกัน ถ้าเราไม่อยากไปแชร์คนอื่นก็แชร์ของตัวเองนี่แหละ กดไปที่คำว่าไปครับ ไปที่คำว่าไปนะครับ แล้วก็ หรือจะกดแชร์ของคนอื่นก็ได้ครับทุกคนไม่มีปัญหานะครับ กดแชร์ไปเลยครับ กดตัวนี้ กดนะครับ สมมุติว่าคุณจะแชร์คนนี้ใช่ไหม คุณก็กดแชร์ กดแชร์เสร็จปุ๊บ กดคัดลอกก็พอครับ นี่มันจะขึ้นว่า300เลยนะครับ กดแชร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดคัดลอกครับ เห็นไหมครับ กดแชร์ครั้งหนึ่งแล้วก็กดคัดลอกครับ แค่นี้นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดคัดลอกหมดแล้วนะครับทำภารกิจ จาก 2.77 เป็น 28.13 เห็นไหมครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน ไม่จำเป็นต้องไปเชิญใคร คุณทำภารกิจแค่คนเดียวก็พอนะครับทำตัวเองพอนะครับ ไม่ต้องไปเชิญใครก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ทีเนี้ยเราก็มาไถฟีดนะครับ ให้ครบ 90 นาที กดไปที่ไปเนี่ย เราจะดูแบบนี้ก็ได้ เราจะเลื่อนแบบไม่ต้องดูก็ได้ เลื่อนดูข่าวดูข่าวอย่างเงี้ย เราอยากจะดูอันไหนเราก็กดอันนั้น ประมาณนี้เลยครับทุกคน ภารกิจต่อวันง่ายๆ คุณไม่ต้องอ้างว่าคุณแนะนำคนไม่เก่งนะครับ เนี่ยถ้าคุณทำแบบนี้ทุกวัน ยังไงคุณก็มีเหรียญเข้ามาแน่นอน 1 คุณได้เหรียญวันละ 100 เหรียญ xme นะครับ 100 เหรียญ xme ดังนั้นคุณแค่ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะมีเหรียญเข้ามานะครับ ไม่จำเป็นต้องเด่น ไม่จำเป็นต้องดังนะครับ ง่ายๆเลยครับทุกคน ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของ Upline เต้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ สวัสดีครับ